สวัสดีครับพี่น้องป้องปายท่านผู้ชมสุผู้สุคนครับ คลิปนี้ครับก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง มาขอขอบคุณพี่น้องครับ ที่ติดตามและก็เป็นกำลังใจให้สไตล์บ่าววุธมาโดยตลอดครับพี่น้อง การสร้างช่อง YouTube ก็ได้ผ่านกฎของ YouTube เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ทาง Google ก็ได้ส่งจดหมายหรือว่าส่งพินมาให้สไตล์บ่าววุธเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ดีใจหลายๆ พี่น้อง ได้พินแล้วครับบาดนี้ วันนี้ที่รอคอยครับพี่น้อง สร้างช่องมากะสไตล์บ่าววุธเปิดช่องก็ตั้งแต่ พ.ศ. 2518 พี่น้อง แต่ว่ามาทำเป็นจริงเป็นจังกะปีหนึ่งพี่น้อง พ.ศ. 2520 พี่น้อง แล้วก็มาผ่านกฎเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่ครับ ทาง Google ก็ได้ส่งพินมาให้กับวันที่ 17 พี่น้อง ส่งมาจากประเทศมาเลเซียเลยครับ เพิ่งได้รับนี่ครับผม ดีใจแฮงครับพี่น้อง ได้แล้วครับนี่ครับ พินยืนยันตัวตนพี่น้อง แสดงว่าได้ผ่านกฎของ YouTube แล้วก็เปิดสร้างรายได้แล้วครับบัดนี้ ดีใจแฮง คันบ่มีพี่น้องก็คงสิบ่มีวันนี้ครับผม ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นทางพี่น้องทางต่างประเทศก็ดีครับพี่น้อง หรือว่าทางฝั่งไทยฝั่งลาวก็ดีครับ เยอรมันครับพี่น้อง ทั่วโลกเลยครับก็ว่าได้ครับพี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง จดหมายนี่ก็เพื่อยืนยันพี่น้อง ว่าช่องของสไตล์บ่าววุธนี่ได้ร่วมโปรแกรมพาร์ทเนอร์กับทาง YouTube เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ข้างในนี่ก็เป็นรหัสพินพี่น้อง หกหลักครับพี่น้อง เดี๋ยวก็สิกรอกส่งไปทาง Google AdSense เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ดีใจแฮงครับพี่น้อง เฮ็ด YouTube มานี่ก็เป็นจริงเป็นจังก็ โอ้ ปีหนึ่งครับพี่น้อง แต่ว่าเปิดช่องไว้ตั้งนานแล้วครับ ผ่านกฎกะ เพื่อจะผ่านมาได้กะ 1,000 คนผู้ติดตามพี่น้อง หรือว่า 1,000 ซับสไครบ์ แล้วก็เวลารับชมก็ 4,000 ชั่วโมงพี่น้อง แปลว่ายากเติบพี่น้อง 4,000 ชั่วโมงกับผู้ติดตาม 1,000 คน แต่ว่าสไตล์บ่าววุธก็บ่ท้อพี่น้อง มีท้อแต่ไม่ถอยครับ ลงคลิปไปเรื่อยๆ พี่น้อง คลิปนี้ก็มาขอขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนี่ย แนวใดก็อย่าปะอย่าถิ่มกันเด้อครับเด้อ ติดตามผลงานของสไตล์บ่าววุธไปเรื่อยๆครับพี่น้อง สิพยายามสร้างคลิปดีๆ ให้พี่น้องได้ชมกันครับพี่น้อง และก็จาก 1,000 คนก็สิขอเป็น 10,000 ซับสไครบ์ครับบัดนี้ ขอให้พี่น้องช่วยเชียร์แล้วก็ช่วยเป็นแรงใจให้สไตล์บ่าววุธด้วยครับเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังครับผม มาขอขอบคุณพี่น้องครับ สวัสดีครับ ดีใจหลายครับ นี่ จดหมายจาก Google AdSense